ฉันเจอแว่นวิเศษมองเห็นเงินเก็บของคนอื่น เอ้า ล้มได้ไงวะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราขโมยเงินของผู้หญิงคนนั้นมา แต่ช่างมัน เรารวยแล้ว คุณคะ ขอน้ำกินฟรีหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ ของซื้อของขายจะมาขอกินฟรีได้ไง
ใจร้ายจัง
ไปได้แล้วเกะกะหน้าร้าน
ไอ้โง่ ฉันได้เงินแกมาแล้ว ฉันไม่กินหรอกนะน้ำกระจอกกระจอกร้านแกอะ
ก็ไปสักทีสิ โอ้โห
เฮ้ย เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอวะ หรือถ้าเรา